ดีท่านผู้ชม ท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้า'ยุเดนอีสานใต้ครับผม นี่ก็มี พัสดุมาส่งครับ จากพี่อั๋นซุปเปอร์ซิ่งนะครับ คือผมได้ทำการ สั่งท่อพี่เขามา เป็น ท่อผ่าเปิด เวฟร้อยสิบไอครับ ใส่ลูกเดิมถึงห้าสิบสามมิล ก็จะมาแกะกล่องให้ดูกันครับ หาอะไรแกะก่อน เดี๋ยวหาอะไรแกะก่อน สดๆครับเมื่อกี้ไปรับจาก เค เอ็น ที มาครับเขาไม่เข้าถึงบ้านครับ ใกล้ๆดี
โอ้
นั่นนะ เฮ้ยยังไม่เคยเห็นเลยวะ ก็มานี่ครับท่อผ่า วัว โอ้ย นี่ไง
โอ้ย
นี่สติ๊กเกอร์
เฮ้ยขอดูด้วยพี่
สติ๊กเกอร์
ขอดูด้วย
เอ้า
ขอนะ
นี่ครับ สติ๊กเกอร์ซุปเปอร์ซิ่งครับเขาเขาแถมมาให้สองใบครับ
นี่ขอ
เดี๋ยวบอกราคาท้ายคลิปครับ นี่
ขอหนึ่งบาทอันนี้ของพี่ข้างบน
นี่ครับ เป็นท่อนี่ครับ ท่อผ่าร้อยสิบไอคอยี่สิบห้ามิลผ่าเปิด ไปแกะดูข้างในกัน ดู เดี๋ยวเราเก็บไปทิ้งก่อนเดี๋ยวเจอด่า อันนี้ก็รีวิวกลางทุ่งนาเลยครับ ชิวๆ สบายสบาย เฮียโอ้โหกูขูดเกินเย็ดแค่ เฮียเอ้ยไปรอยเลยสัตว์เอ้ย มานี่มานี่เอ็งมานี่เออ
ไปช่วยไปช่วย
อันนี้อันนี้ไม่ช่วยไม่ช่วยจับไว้ เก็บมีดอ่ะ
พี่ขอเนี่ยหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวถือก่อนจับไว้ เออ เย็ดโอ้ดูดิ โคตรสวย
เท่าไหร่
เอ้ยคอตก อันนี้ก็ คอยี่สิบห้ามิลนะครับ ออกมาประมาณยี่สิบแปดหรือสามสิบ มีสามตอนนะนี่หนึ่งสองแล้วก็สามอยู่นี่ครับเอาถือ
มีตราด้วย
ดูดู ดูโลโก้ใหม่โลโก้ เย็ดโด เอส พี แซด นะครับ
เอฟพีแซดประเทศไทย
ของพี่อันซุปเปอร์ซิ่งครับดู ดู ดูดูดูแป๊บดูแป๊บดูแป๊บ ดูแป๊บดูแป๊บดูแป๊บ ดูแป๊บครับ เปิดโอ้โหดู ดูงานดูงาน
ใหญ่จัง
ดูงาน โอ้ย ได้ สุดยอด โลโก้ใหม่ของพี่อั๋นซุปเปอร์ซิ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาใส่คันนี้นะครับเป็นลูกเดิม โอเคครับเดี๋ยวไปใส่กันเลย โอเคครับเดี๋ยวก็จะถอดเป็นท่อเดิมออกก่อนนะสิบไอแอน ท่อเดิมผ่าเปิดนะครับ อันนี้ก็ ใช้น็อตสองตัวเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสาม แล้วเอาปลายออกก่อน เชี่ยรถ เพิ่งมาจากรับ แล้วถอดคอน ต่อเบอร์สิบสองเหรอ สองตัว โอ้ มืดแล้วเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่องน้องใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย subscribe ด้วยนะครับ อี มา เอาดิดูงานนะครับ นี่ เกล็ดปลาดุกเกล็ดปลาไหลอะเคยเห็นเปล่า เคยเห็นเปล่าเกล็ดปลาดุกเกล็ดปลาไหลอะ เดี๋ยวใส่คอนก่อนเดี๋ยวดูหน่อยก่อนใส่คอก่อน เขาจะด่า ใส่คอก่อน
เนี่ยพี่ไทยด้วย
แล้วก็ หนึ่งสอง อันนี้ก็ไม่ใช่รถผมรถผมกำลัง สั่งอะไรแต่งมาอยู่ครับรอรีวิวอะไรแต่งนะ ใครคิดว่าการฟังเสียงให้ดู เฮ้ย ไปเออใส่ปลายกันนะ ได้งานสี เอส พี แซด ซุปเปอร์ซิ่งเหรอ น่าจะ มีลายประเทศไทยด้วย ไปใส่กัน ไปยัง โอ้ยคอยังใหญ่ดูดิ ลูกเดิมมันจะได้มันจะวิ่งมาไม่รู้ โอ้ย ไปผิดข้างสัตว์สี ได้ ไม่มันเป็นอะไรเงี้ย สองผ้าไม่ได้ ไปอ่ะ อันนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปสตาร์ทฟังเสียง โอเคครับแล้วก็ไปสตาร์ทฟังเสียงกันเลย ติดลูกเดิม ฟังเดินเบาหน่อย ฟังเดินเบาหน่อย ขออนุญาตภาพแตกๆด้วยครับมันจะมืดแล้ว แล้วไปเปิ้ลให้ฟัง ควันออก <laughs> รถมึงไปไหนวะ
ไม่รู้
โอ้ยท่านผู้ชม คนนกหูเป็นไงดุนเอี้ย
ตอนนี้ฟังเฮียอะไรไม่ได้ยินแล้วครับ
สุดยอด ฝากไว้ด้วยครับ ช่องเจ้า'ยุแดนอีสานใต้ครับ ท่อซุปเปอร์ซิ่ง ตำรวจจะเข้าหมู่บ้านเลยวะ โอเค
โอ้
ก็ นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ท่อใบนี้ผมได้ราคามา ในราคาโปรโมชั่นนะครับสั่งมาในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งนะครับของพี่อ่านซุปเปอร์ซิ่งแล้วก็แถมสติกเกอร์ให้สองใบนะครับ มาสติกเกอร์ นี่ครับ ซุปเปอร์ซิ่งครับ ให้มาสองใบครับขอบคุณมากครับแล้วก็ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ